ถ้าอยากเลือกตั้งให้โปร่งใสต้องใช้เทคโนโลยีครับ เราเลือกตั้งตั้งแต่ปี 2475 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้ว 91 ปี มีปัญหาทุกครั้งเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น คนไทยในต่างประเทศอยากเลือกตั้ง เขาส่งบัตรมาแล้วถึงบ้างไม่ถึงบ้าง นับบ้างไม่นับบ้าง หรือบางครั้งก็มีบัตรเลือกตั้งเพิ่ม ซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ นับคะแนนก็ล่าช้า กว่าจะรู้ผลก็ผ่านไปหลายวัน แต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลย แล้วไม่ต้องห่วงครับ เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยทำได้ครับ นี่มันยุค 5G แล้ว ยุครถ EV แล้ว ยุค ChatGPT แล้วครับ และนอกจากเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้โปร่งใสขึ้นนะครับ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดขึ้นด้วยครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคนออกสิทธิ์ออกเสียงได้ประมาณ 50 ล้านคนนะครับ นึกภาพว่าวันเลือกตั้งทุกคนออกจากบ้านพร้อมกันเป็นไงครับ เปลืองน้ำมันไหมครับ บางคนนั่งรถเมล์ไป นั่งแท็กซี่ไป นั่งมอเตอร์ไซค์ไป เปลืองเงินด้วยครับ ยังไม่รวมว่าเปลืองกระดาษมหาศาลนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังช่วยอำนวยความสะดวกให้กับหลาย ๆ คนครับ ยกตัวอย่างเช่น คนพิการเป็นต้น ลองนึกดูนะครับว่าถ้าคนคนนั้นพิการอยู่ในวีลแชร์นะครับ แล้วต้องไปเลือกตั้งคุณว่าลำบากไหมครับ หรือคนไทยที่อยู่ต่างแดนกว่าจะเลือกตั้งได้ก็ผ่านหลาย step นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าช่วงแรกจะเป็นช่วงไฮบริดครับ ผสมครับ การเลือกตั้งตามคูหาทั่วไปยังต้องมีอยู่ ให้กับคนที่อาจจะไม่ค่อยคล่องกับเทคโนโลยีนะครับ สามารถไปคูหากาได้เหมือนเดิมครับ นอกเหนือจากนั้นสามารถทำทุกอย่างผ่านมือถือได้เลย เวอร์ชันแรกโปร่งใสที่สุดคือใช้บล็อกเชนครับ ในโลกของเราเนี่ยมีการจดบันทึก 2 แบบด้วยกันครับ แบบรวมศูนย์กับกระจายศูนย์ครับ ยกตัวอย่างเช่นโฉนดที่ดินครับ สมมติว่าผมเนี่ยมีโฉนดที่ดินอยู่1ใบนะครับ เขียนว่าผมเป็นเจ้าของนะที่ดิน1ไร่นะครับ แล้วผมตั้งราคาไว้ที่1ล้านบาทใช่ไหมครับ ถามว่าผมขายคุณตรงๆได้ไหม เอาเงินมาล้านหนึ่งเอาโฉนดไปได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องไปที่กรมที่ดินใช่ไหมครับ แบบนี้แหละครับที่เรียกว่ารวมศูนย์ครับ มีคนจดบันทึกแค่คนเดียวครับ พอมีคนบันทึกแค่คนเดียว ปัญหาที่ตามมาคือความล่าช้า ความผิดพลาดและการโกงได้ครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกเชนเนี่ยตรงกันข้ามเลยจะมีคนช่วยบันทึกเป็นล้านๆคนครับ ผมขายที่ดินให้คุณ คุณจ่ายเงินมาล้านบาท มีคนรับรู้อีกล้านคนครับ และแก้ไม่ได้ด้วยครับ เวอร์ชัน2 เรียบง่ายมาหน่อยครับ เหมือนสถาบันการเงินเลย แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเงิน เขาจะให้คุณทำหนึ่งอย่างที่เรียกว่า KYC หรือว่า Know Your Customer ครับ คือคุณต้องถ่ายรูปพร้อมบัตรประชาชนแบบนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลอีกนิดหน่อย คุณก็ทำธุรกรรมการเงินได้แล้วครับ เลือกตั้งก็ทำได้แบบนี้เลยครับ แถมง่ายกว่าด้วยเพราะว่าไม่ต้องโอนเงิน และคุณจะรู้ผลเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ครับ ตอนปิดหีบรู้เลยว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ครับ